แต่พอไม่ถูกรางวัลนะ ก็รู้สึกโกรธสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะเราได้ชื่อว่าเป็นหน่วยงานที่สร้างความผิดหวังรุนแรงให้กับคนไทยเกือบทั้งประเทศถูกไหมฮะแต่ว่าพอไม่ถูกก็โกรธแป๊บเดียวแล้วก็ซื้อต่อเราเห็นลูกค้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีความจงรักภักดีกับองค์กรเรามากเลยเพราะถามว่าคนไทยเล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลพร้อมกับหวยเนี่ยผมว่าปีละ 200,000 ล้าน 300,000 ล้านบาทขึ้นไปเยอะครับ
ถามแทนตัวแทน ประเทศละกันเนาะอาจจะแบบเป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้
แสดงว่าตัวเองไม่อยากรู้
<laughs> อยากค่ะ
โอเคครับ
โอกาสในการถูกรางวัลที่หนึ่งอะค่ะอาจารย์มันแบบ มีเท่าไหร่อะคะ Talk Time. ทำไมคนไทยถึงชอบเล่นหวย แล้วโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งมันมีมากแค่ไหน วันนี้นะคะเรามาพูดคุยกับอาจารย์ธนวรรธน์ พลวิชัย กรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะวันนี้อยากมาคุย topic เรื่องหวยค่ะ แล้วหวยเนี่ยคือมันอยู่คู่กับคนไทยมานานเท่าไหร่เราแบบเริ่มเล่นกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอนที่ผมไปทำงานกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมถามประโยคแรกก่อนว่า คำว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าหวยเนี่ยมันมีคู่สังคมไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาก็บอกว่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ตอนนั้นเนี่ยมีพ่อค้าชาวต่างประเทศเนี่ยเข้ามาขายของ แล้วปรากฏว่าเขาขายของแล้วเขาขายไม่หมด แล้วเขาก็ไม่อยากขนกลับ ก็มีแนวคิดเสนอว่าตอนนั้นเนี่ยเอาของต่างๆเนี่ย เข้ามาวางไว้แล้วก็ออกเป็นหวยก็เหมือนกับสลากกาชาดอ่ะก็คือสอยดาวแล้วได้รางวัลเนี่ยนะฮะก็เลยออกเป็นหวยเพราะฉะนั้นทางสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ยึดว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลเองเนี่ยเริ่มต้นในสมัยรัชกาลที่5แต่ก็จะมีบันทึกประวัติศาสตร์ไว้เหมือนกันว่า นั่นคือการทำงานโดยคนไทย ก็คือในสมัยรัชกาลที่5เพราะว่าไทยคิดไทยเริ่มแต่สมัยรัชกาลที่3เนี่ยมีชาวจีนมามีคนจีนเนี่ยมาออกเขาเรียกว่าหวยกขอ ก็เป็นลักษณะที่เอากขคงเนี่ยมาเป็นการที่จ่ายรางวัลว่าถ้าคุณเลือกอักษรถูกคุณก็จะได้รางวัลไปแต่ออกในคนจีนแล้วก็สำหรับสมัยของการยุคสมัยของการที่มาเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลปัจจุบันก็หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นกองกองหนึ่งอยู่ในกระทรวงการคลังเขาก็เลยเรียกว่ากองสลาก สังเกตว่าคนมักจะเรียกสำนักงานสลากกินแบ่งว่ากองสลากแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการพัฒนามาเรื่อยๆไปจนถึงการที่ออกมาเป็นรัฐวิสาหกิจเรียกว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่คนก็ยังเรียกว่ากองสลากเพราะฉะนั้นเริ่มต้นตั้งแต่สมัยไหนก็ สมัยรัชกาลที่5เป็นต้นมาครับถ้ายึดโดยออกโดยคนไทยนะ ประเทศไทยเองเป็นสมาชิกขององค์กรลอตเตอรี่โลกก็จะไปให้ความรู้ซึ่งกันและกันว่าแต่ละประเทศเนี่ยตอนนี้เขาออกลอตเตอรี่กี่ประเภท แล้วเขาออกลอตเตอรี่เนี่ยตอนนี้วงการลอตเตอรี่เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างลูกค้าต้องการอะไรการที่ดำเนินการเนี่ยต้องป้องกันปัญหาอะไรโดยเฉพาะยิ่งวิ่งไปสู่โลกดิจิทัลเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็สรุปได้นะครับว่าทุกประเทศเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล น้อยที่สุดประเทศหนึ่งของโลกฮะจำนวนวันนะแล้วก็บางประเทศเนี่ยออกทุก 5 นาทีได้ซ้ำไปมีสลากบางประเภทที่ออกทุก 5 นาทีหวยขูดบ้างอะไรต่างๆออกทุกนาทีก็ได้หรือประเภทที่เขาเรียกว่าคีโน่ออกทุก 5 นาทีแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงไม่ต้องเครียดนะครับว่าประเทศเราเนี่ยเล่นหวยเยอะเพราะประเทศอื่นเนี่ยไม่ว่าจะการศึกษาดีกว่าเราไม่ว่าจะร่ำรวยกว่าเรา เล่นกันหมดทุกประเทศนะ งวดหนึ่งเนี่ยสลากกินแบ่งรัฐบาล ขายเงินได้ทั้งหมด 8,000 ล้านบาทต่องวด เพราะฉะนั้นเนี่ย ใบละ80 107 ล้านใบก็เอา80คูณ107 ล้านใบก็ได้ประมาณ 8,000 ล้านบาทเอาเลขกลมๆเดือนหนึ่งก็ 16,000 ล้านบาทเอา12คูณไป12คูณเป็นปีก็ปีละ 200,000 กว่าล้านบาทเพราะฉะนั้นถามว่าเล่นเยอะไหมเยอะแต่นี่เฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะยังมีสลากออมทรัพย์อันนี้ถูกกฎหมายนะออมสินธกส.แล้วก็ธนาคารอาคารสงเคราะห์เขาก็ขายได้เยอะนะแต่ก็มีสถิติที่คนเล่นหวยผิดกฎหมายที่เรียกว่าหวยใต้ดินเนี่ย มีงานวิจัยของสถาบันการศึกษาบางที่ก็บ้างก็ว่าแสนล้านบ้างก็ว่า300,000 ล้านเพราะฉะนั้นถามว่าคนไทยเล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลพร้อมกับหวยเนี่ยผมว่าปีละ200,000 ล้าน300,000 ล้านบาทขึ้นไปเยอะครับ
อาจารย์คะถามแทนตัวแทน ประเทศละกันเนาะอาจจะแบบเป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้
แสดงว่าตัวเองไม่อยากรู้
<laughs> อยากค่ะ
โอเคครับ
โอกาสในการถูกรางวัลที่หนึ่งอะค่ะอาจารย์มันแบบ มีเท่าไหร่อะคะ
คือหลักง่ายๆนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกรางวัลเนี่ยสามารถใช้หลักสถิติคำนวณได้หมด ข้อแรกก่อนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเราจะออกนะครับ1ชุดรางวัลเนี่ยเราต้องออก1ล้านใบ ถึงออกรางวัลที่1จะถึงเลขท้าย2ตัวได้1ล้านใบซึ่ง1ล้านใบสังเกตง่ายๆคือสลากกินแบ่งรัฐบาล1ใบเนี่ยมีเลข6ตัวตั้งแต่0 0 0 0 6ตัวถึง9 6ตัวเพราะฉะนั้นมันรวมกันได้1ล้านใบ ลอตเตอรี่รางวัลที่1เนี่ยถูกรางวัลที่1เพียงแค่1ใบ เพราะฉะนั้นโอกาสง่ายๆครับ1ต่อ1ล้านใบก็คือ1ในล้านแต่ว่าถ้าเอาง่ายๆบางคนก็สนใจเอาแล้วเลขท้าย2ตัวล่ะเลขท้าย2ตัวเนี่ยเราจะออกตั้งแต่00ถึง99มันคือ100ตัวในการออกเลขท้าย2ตัวเพราะฉะนั้นเลขท้าย2ตัวออก1รางวัลก็คือ1ใน100คนเลยถูกเลขท้าย2ตัวเยอะเพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลที่ทำให้รางวัลที่1จึงมีค่าตัวสูงสุดแต่รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1เอ๊ะมันก็1ใน100เหมือนกันนี่แต่มันมี2รางวัลใช่ไหมก็มันก็2 2ในล้านนี่อ๋อแต่ก็เป็นค่า ไม่ให้กระเทือนจิตใจมากมายก็เงินรางวัลอาจจะไม่เยอะนะฮะก็ถ้าตรงก็6ล้านถ้าข้างเคียงก็อาจจะน้อยลงนะนี่คือวิธีคำนวณง่ายฮะ1ในล้านครับคุณคือผู้โชคดี
สมมุติถ้าหนูถูกรางวัลที่หนึ่งหนูอยากรู้ว่าหนูได้เงินเท่าไหร่แล้วก็มันหักเงินค่าอะไรบ้าง
ครับ มันต้องเข้าใจก่อนว่าถูก2ระบบนะ คือถ้าระบบใบต้องถือสลากใบมา แล้วก็มาขึ้นเงินที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็ไม่ต้องเครียดนะครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วเป็นเจ้าของเจ้าเขิงเนี่ย เราจะเซ็นข้างหลังไหมเซ็นไม่ใช่ประเด็นการเซ็นเนี่ยเพียงแต่เราแนะนำว่าถ้าคุณเซ็นมาแสดงว่าสลากใบนี้เคยผ่านมือคุณมาแต่ไม่ได้หมายคุณเป็นเจ้าของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะจ่ายเงินให้กับผู้ถือสลากมาขึ้นเงินรางวัลเท่านั้นถ้าไม่มีศาลหรือตำรวจอายัดการจ่ายเงินเราจะจ่ายเงินให้ทันทีถ้าเราจำได้ว่าเราทำสูญหายไปแจ้งความก่อนตำรวจจะรับการแจ้งความแล้วก็แจ้งไปที่สลากกินแบ่งรัฐบาลว่าเลขนี้ใบนี้มีคนแจ้งความไว้ชื่อนี้อย่าจ่ายเงินรางวัลเพราะการถือสลากไปขึ้นเงินรางวัลจะรับได้เงินนะครับ6ล้านบาทหักอากรสแตมป์อันนี้6ล้านบาทนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็น ตัวรางวัลอื่นๆเนี่ยก็2วิธี1ก็คือ มาขึ้นเงินที่สลากเสียอากรสแตมป์นะครับ แต่ถ้าไปขึ้นเงินที่ร้านที่เป็นตัวแทนเนี่ยไม่ได้เป็นตัวแทนเรานะเขาบอกว่าเขาขึ้นเงินรางวัลให้ก็เสียค่าธรรมเนียมกับ อากรสแตมป์เท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นนี่คือการขึ้นเงินรางวัลนะ6ล้านก็เสียถ้าผมจำไม่ผิดมันไม่กี่หมื่นเองนะฮะจาก6ล้านนะแต่ถ้าเป็นแอปพลิเคชันเป๋าตัง เงินจะโอนเข้าบัญชีทันที
เข้าบัญชีเลย
แล้วก็หักอากรสแตมป์
แล้วอย่างมุมมองของอาจารย์เนี่ยอาจารย์มองว่าการที่คนไทยชอบเสี่ยงโชคชอบเล่นหวยเนี่ยมันสะท้อนอะไรในประเทศไทยบ้างอะคะ
ครับ เราเคยได้ยินเสียง เรื่องตลกไหมฮะผมจะไม่เล่นการพนันอีกละ ใช่ไหมเพื่อนสองคนคุยกันผมจะไม่เล่นการพนันอีกแล้วจริงเหรอไม่น่าเชื่อจริงดิผมไม่เล่นคุณติดการพนันขนาดนี้คุณจะไม่เล่นจริงเหรอคนที่บอกว่าจะไม่เล่นก็บอกว่าอ้าวไม่เชื่อมาพนันกันไหม
อืม
ใช่ไหมนี่คือใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสังเกตว่าเรื่องของการพนันขันต่อเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เนี่ย
<laughs> วนลูปมาก
คือเราจะเห็นนะว่าการพนันมันมีทุกชาติในโลกนั่นแหละนะครับไม่ว่าเราจะดูหนังฮอลลีวูดนะฮะหนังจีนหนังอินเดียการพนันเนี่ยเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าการพนันมีหลายอย่างเช่นพนันม้า พนันบอล นะครับหรือการเข้าคาสิโนซึ่งเรื่องแบบนี้มันคือการพนัน แต่อย่างที่ผมบอกคือทุกประเทศเนี่ยรู้ว่าการพนันคือเรื่องปกติของมนุษย์เพราะมนุษย์ชอบเสี่ยง ทำให้การพนันต่างๆรัฐบาลจึงเข้ามาจัดการสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงเป็นการพนันอย่างอ่อน เพราะว่ามันเป็นการพนันที่ถูกต้องตามกฎหมายและพนันพอขำๆอ่ะและสังเกตว่าคนไทยเองก็มีนิสัยแบบเนี้ยที่ชอบพนันขันต่อเล็กๆน้อยๆนะครับติดปลายนวมวันนี้ก็บอกดูบอลติดปลายนวมจะได้เชียร์มันอย่างเงี้ยและสังเกตว่ากีฬาประจำชาติเราคืออะไรคือมวยไทยสังเกตไหมเวลาเขาถ่ายทอดเวลาดูข่าวหรือดูถ่ายทอดสดเนี่ยถ้าในอดีตนะเขาจะยกมือเขาแค่ต่อนักมวยคู่นี้เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเขาเล่นกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นบางทีก็เป็นเรื่องความสนุกสนานและเป็นเรื่องที่ ติดเข้ามา ถ้าเราซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล1ใบแล้วผมเจอหลายคนมากนะ ซื้อเนี่ยคาดหวังอะไร
ถูกค่ะหนู
รางวัลอะไรฮะ
รางวัลที่หนึ่งอยู่แล้วค่ะ
รางวัลที่หนึ่งโอเค เวลาซื้อเลือกเลข6ตัวหรือเลือกเลข2ตัวเดี๋ยวเสร็จพอซื้อเสร็จเนี่ยไม่มีใครบอกนี่ถ้าฉันถูกเลขท้าย2ตัวฉันจะทำอะไร แต่เปล่าทุกคนบอกว่าถ้าฉันถูก6ล้านรางวัลที่1ฉันจะทำอะไรเชื่อไหมครับว่ามันเป็นการทำให้คนไทยเนี่ยมีความสุขในตัวเองอะ แต่พอไม่ถูกรางวัลนะ ก็รู้สึกโกรธสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะเราได้ชื่อว่าเป็นหน่วยงานที่สร้างความผิดหวังรุนแรงให้กับคนไทยเกือบทั้งประเทศถูกไหมฮะแต่ว่าพอไม่ถูกก็โกรธแป๊บเดียวแล้วก็ซื้อต่อเราเห็นลูกค้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีความจงรักภักดีกับองค์กรเรามากเลยคือถึงแม้ว่าจะบ่นจะด่าเราก็ยังซื้อแต่ซื้อด้วยความสุขนะแต่เวลาบ่นเนี่ยบ่นด้วยความผิดหวังแต่ซื้อด้วยความสุขเพราะนั้นก็ต้องมองในมิติหนึ่งก็คือมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับ
จากที่ฟังอาจารย์มาวันนี้สนุกมากเลยก็ยังไงใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอให้โชคดีในงวดนี้แล้วกันนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับ
ครับ สวัสดีครับ
InfoQuest ค่ะ
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ